เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup
เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนิพนธ์เตรียมลงพื้นที่เพชรบูรณ์ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้สั่งเร่งจ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วม เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมาคมภัตตาคารเล็งเปิดช่องทางร้องเรียนร้านอาหารที่ทำผิดกฎห่วงเป็นคลัสเตอร์ระบาดใหม่เตรียมคุยสมาคมผู้ค้าปลีกเข้มงวดมากขึ้น เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีอุทกภัยเพชรบูรณ์เริ่มคลี่คลายอีก หนึ่งถึงสอง วันกลับเข้าสู่ภาวะปกติขณะทางจังหวัดประสานจัดงบทำพนังกั้นน้ำที่อำเภอหล่มเก่า ล่าสุด เจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีกรมอุตุนิยมวิทยาเผยไทยฝนเพิ่มอีสานกลางตะวันออกและใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักบางแห่งกรุงเทพมหานครมีฝนร้อยละหกสิบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น News Roundup